สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ ขณะนี้คณะพระพุทธเจ้าน้อยหลวงแม่และญาติธรรม เดินทางมากราบพระพระธาตุเจดีย์ที่ถ้ำผาจม อยู่ที่อำเภอแม่สายท่าขี้เหล็กนะคะ แต่ว่าตรงนี้เป็นฝั่งไทย ตรงนี้ก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีพลังความศักดิ์สิทธิ์และหลวงพ่อเจ้าอาวาสผู้ดูแลวัดวาอารามแห่งนี้ก็เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมาก มีความเมตตามากต่อดวงจิตทั้งหลาย วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามากราบพระธาตุเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์องค์น้อยที่ประดิษฐานอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ซึ่งมีชื่อว่าถ้ำผาจม ทุกคนก็น้อมกราบพระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ในสถานที่อันทรงคุณค่าทางพระพุทธศาสนาแห่งนี้ น้อมระลึกถึงองค์พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แก่ดวงจิตทุกๆดวง และตั้งจิตอธิษฐานน้อมถวายบุญกุศลบารมีที่ได้สร้างได้สั่งสมเป็นพุทธบูชา เพื่อได้มาซึ่งอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาล แผ่ให้กับดวงจิตทั้งหลายทั่วโลกธาตุ ให้ได้มาน้อมอนุโมทนาสาธุการในบุญนี้ ร่วมกันด้วยธรรมกึ่งพุทธกาลที่ก่อเกิดขึ้นแล้วในโลก ธรรมจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่องค์พระพุทธเจ้าน้อยได้ถ่ายทอดลงสู่โลก เราก็อธิษฐานจิตที่ถ้ำผาจมเสร็จเรียบร้อยจึงเดินทางมาที่วัดพระธาตุผาเงานะคะ แต่ว่าเรามาในช่วงเย็นจึงไม่ได้เข้าไปในพระธาตุ เพราะว่าพระธาตุได้ปิดแล้วตามเวลาที่สมควรแก่การปิด จึงมาอธิษฐานจิตแผ่เมตตาที่ทางด้านนอก ตรงนี้ก็เป็นวิวทิวทัศน์นะคะ ที่มองจากตรงข้างหน้าพระธาตุลงไปสู่ทางด้านล่าง และทางวัดก็กำลังสร้างสกายวอล์กอยู่นะคะ ญาติธรรมทุกท่านก็น้อมอนุโมทนาสาธุในบุญทั้งหมดนี้ร่วมกันขอให้มีความสุขความเจริญในชีวิตนะคะ สาธุค่ะ